สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตีดีใจนะครับวันนี้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ที่คลินิกเราเนาะ
ครับยินดีครับ
คุณตีรู้จักคลินิกเราได้ยังไงครับเนี่ย
จากใน เว็บฮะ
ในเว็บนะครับอืมแล้วมาใช้บริการด้านไหนบ้างแล้วประทับใจยังไงบ้างครับคุณตี
ครับ ก็มีมาตัดเส้นสองสลึง
สองสลึง
แล้วก็ชะลอ
ชะลอการหลั่ง
ชะลอการหลั่งแล้วก็ shock wave
แล้วก็ shockwave อ่าโอเคที่ตัดสินใจมาทำเราเราผู้ชายด้วยกันเนาะปัญหาที่เกิดจากด้านไหนอะครับ ปัญหาที่มาทำ
ปัญหา
ก็คือตัวแรกมีการหลั่งเร็ว
ก็คือตัวแรก ใช่ครับหลั่งเร็วแล้วก็
อืมหลั่งเร็วครับผม
มันรู้สึก มันตึงๆมันไม่มันเหมือนไปไม่สุดมันไม่ไม่เวลาตื่นตัว
ตึงๆที่ อื
อ่า
ม
ก็เลยมาทำก่อนสองอันแรก
อย่างแรก
คือตัดเส้นสองสลึงกับหลั่งเร็ว
ครับ หลั่งเร็ว
ครับ แล้ว
แล้วยังไง
ก็ได้ ได้ ได้ของแถม
ได้ของแถมเป็น
ได้ของแถมเป็น shock wave สอง